สนับสนุนโดยไทยแซท แอล อี ดี Lighting ไทยแซท Solar Shop สินค้าราคาช่าง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
เอางั้นผม ขอคุณการุณบอกเพื่อนช่างนะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้แท็กติกเทคนิคการดูอะไรเนี่ยมันจะดูยังไงว่าอันนี้แผ่นที่เขาตก
ครับ
ตกเกรดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันขายกันราคาถูกๆอ่ะ
อืม
แล้วบอก
ก็ อืม
แล้วบอกว่าเป็นแผ่นอะไรไม่รู้บางทีก็บอกเยอรมันเยอรมันผมไม่รู้ผลิตรัฐไหนของเยอรมัน
ครับ
เออมันเป็นยังไงฮะลองให้
ก็อย่างอย่างแรกก่อน
ฮะ
ถ้ามีขายแบบตกเกรดหรือว่าอะไรผิดแปลกเราต้องดูก่อนว่า
ฮะ
ในงบประมาณที่เขาขายราคาเสนอมาเนี่ย
ฮะ
มันโอเคกับเราไหมใช่ไหมฮะถ้าราคามันถูกมากจริงๆมันโอเคกับเราเรารับในคุณภาพแบบนี้ได้
ฮะ ฮะ
ก็ซื้อได้
ฮะ
แต่ถ้าเรามองว่าเราต้องการของดีนะ
ฮะ
แต่ถ้าเทียบของดีด้วยกันราคาที่ต่างกันเท่านี้ ถ้าเรามองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนั่นจะเป็นอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งละ
อ๋อ
พอเราลองคุ้มไม่คุ้มจุดสังเกตก็คือว่าหนึ่ง ตัวเซลล์ ทั้งสี่ด้าน และตัวตรงกลาง มีตำหนิไหมเรียกว่าตำหนิดีกว่านะฮะ
ฮะ ฮะ
ถ้าไม่มีตำหนิโอเคเราก็เลือกตัวไม่มีตำหนิอย่างที่หนึ่งก่อนสอง busbar มีรอยเชื่อมในรูปแบบไหน
ฮะ ฮะ
automatic หรือว่าเป็นแบบ
ครับ เอาชั้นหนึ่งเลยเชื่อมแบบไหน
ชั้นหนึ่ง automatic อยู่แล้วฮะ
อ่าแล้วต่อมา
ครับ ต่อมาเป็นแบบ semi
semi นี่เชื่อมไหม
semi ก็คือ
เออเชื่อมด้วยมนุษย์ไหมหรือยังไงอะไร
เชื่อมด้วยมนุษย์
อ่า
ด้วยตัวบัตรหัวแรงบัตรกีเราจะเห็นว่ารูปแบบของหัวแรงบัตรกีปื๊ดปื๊ดแบบอย่างนี้ฮะอันนั้นเราก็หลีกเลี่ยงคือถ้าเราใช้กับงานแบบ
อ่า อ่า อ่า
วัตต์ต่ำๆอ่ะโอเค
อ่า
แต่ถ้าไปใช้งาน on grid เนี่ยไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
ยิ่งเพราะว่างานแบบวัตต์ต่ำอย่างเช่นไฟถนนอย่างเงี้ย
อ่า
นึกภาพออกไหมฮะไฟถนนใช้แผงเล็กหนึ่งแผงแบบหนึ่งลูกอย่างเงี้ยก็พอโอเคอนุโลมได้
อ่า ครับ
ใช้ได้แต่ถ้าเกิดเราใช้แผงไซส์นี้แล้วไปใช้แบบ on grid ยี่สิบกิโลวัตต์ สี่สิบกิโลวัตต์
อ่า
เราหลีกเลี่ยงอย่างนั้นเพราะว่าแผงใดแผงหนึ่งมีปัญหา
ครับ
ไฟจะ drop ทั้งหมด
อ่า
ครับ นึกภาพออกไหมฮะก็คือเราลงทุน
อ่า
เป็นล้านเลยแต่มามีปัญหาเพราะแผงแผงเดียวเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่คุ้มกับที่เราลงทุนละแล้วกับมันเสียทั้งหมด
อ่า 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 เมื่อกี้พูดถึงว่าแผงแผงเดียว
ครับ
คือแผงแผงเดียวทำให้เกิดเรื่องใหญ่ได้
ใช่
เอ๊ะผมฟังมาอีกสายหนึ่งเขาพูดถึง อะไรนะไอ้ตัวสี่เหลี่ยมๆเรียกว่าอะไร
อ๋อไดโอดบิด
ไดโอดมันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมอันนี้พวกเนี้ย
ครับ เอ่ออันนี้
หรือหรือมี หรือมีคำแนะนำดีไม่ดีใช้ไม่ใช้หรืออะไรมันเกี่ยวข้องอะไรยังไง
ก็จะแนะนำเป็นส่วนของ on grid แล้วกันจากประสบการณ์ที่เจอปัญหามาหยกๆเลยนะครับก็คือว่าลูกค้าใช้แผงสิบหกแผงต่อประมาณห้ากิโลวัตต์
อ่าอ่า สิบหกแผงอ่าสิบหกแผงห้ากิโล
ต่อห้ากิโลวัตต์ถ้าจะติดตั้ง on grid เนี่ย ไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องใช้ไดโอด bridge ไม่จำเป็นเลย สาเหตุที่ของผมเจอกรณีนี้ก็คือว่า
อ่างั้นผมถามก่อนถามดักหน้าไว้ก่อนท่านผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ เอาแล้วเขาใส่กันทำไมอ่ะที่เขาใส่กันทำไม
สาเหตุที่ใส่อ่ะเขาบอกว่า
อ่าเขาบอกว่าอะไร
ถ้าแผงใดแผงหนึ่งเกิดเสีย
ครับ
ไฟก็จะวิ่งผ่านแผงนั้นมาได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าไดไดโอดเนี่ย
เอามันไม่ใช่เหรอ ฮะ
ยอมให้ไฟกระแสผ่านทางเดียวแต่ไม่ให้ย้อนกลับกระแสผ่านทางเดียวท
ครับ ไดโอดบิดฮะ
ทีนี้พอเขาไปต่อขนานกับแผง พอต่อขนานกับแผงใช่ไหมฮะ
อ่า
ไฟจะวิ่งได้สองทางละหนึ่งวิ่งผ่านแผงโดยผ่านตัวเซลล์แต่ละเซลล์
อ่า
เพื่อออกมา ไฟวิ่งออกมาแต่ทีนี้ตัวไดโอดก็จะผ่านได้อีกทางหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยกรณีที่ผมเจอคือว่า inverter show error current over current ก็คือกระแสสูงผิดปกติ
ครับ
จากแผงการต่ออนุกรม ทางช่างเนี่ยก็วัด เขาก็เช็คว่าเออโวลต์ออกมาจากแผงเนี่ยหนึ่ง string แปดแผง
ครับ
โวลต์ปกติ พอวัด string ที่สองโวลต์ก็ปกติอีก
ครับ
แต่ทำไม inverter error
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยต้องปีนขึ้นหลังคาไปดูกันว่าเกิดจากอะไร
อ๋อ
พอไปเช็คไดโอดต่อขนานทุกแผงเลย
ทุกแผงเลยฮะ
พอถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็บอกว่าต่อไว้เวลาแผงเกิดแผงไดเสีย
อ่า
มันจะได้บายพาสผ่านมาให้แผงอื่นใช้งานได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเจ้าของบ้านครั้งแรกก็ไม่ยอมให้เอาออกเพราะว่าเสียดายต่อไปแล้ว
อ่า อ่า
แต่เครื่องมัน error
บายพาส
เราก็เช็คแล้วเราก็ถอดเครื่องเครื่องเนี่ยไม่เสียแน่นอน
อ่า
ก็เลยทำการตัดสินใจถอดไดโอด bridge ทั้งหมดออก
อ่า
ย้ำ เอ็ม ซี โฟร์ ใหม่ต่อสายใหม่
เอ๊ะย้ำ ไอ ซี โฟร์ ใหม่นี่หมายความว่าแสดงว่าวิธีการต่อเขาแบบไหนแล้วครับเนี่ย
หมายความ ก็ของเดิมเขาต่อขนานแบบไม่ใส่ เอ็ม ซี โฟร์ ก็คือได
แล้วทำไงเอาฮะ
ไดโอด bridge เขาตัดสายไฟ
ไดโอดบิดอ่าตัดสายไฟ
ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ออกแล้วก็ก็ต่อไดโอด
อ่า
bridge ขนานไปปุ๊บ
แล้ว
แล้วก็พันแล้วก็เทปพันสายไฟพันไว้
อ๋อ
มันทำให้ หนึ่งอันตรายเพราะว่าเวลาแดดออกทุกวันแผงรับความร้อนทุกวัน
อ่า อ่า
เทปพันสายไฟมีสิทธิ์ที่จะละลายได้หรือว่าหลุดออกมาได้นะฮะ
อ่า อ่า
เราก็ทำการตัดออกทั้งหมดแล้วก็ใส่ เอ็มซี
อ่า
โฟร์ ให้ลูกค้าใหม่ แล้วก็ยึดใหม่
อ่า ครับ
ตอนนี้ทำงาน happy ลูกค้า happy แล้ว
อ๋อ
บางอย่างลูกลูกค้าเข้าใจผิด
อ่าเรื่องเรื่องไดโอดบิดเนี่ยฮะ
นะครับคือ ใช่แต่ทุกคนแหละอยากให้งานออกมาดี
ครับ
อยากให้ไฟดีแต่ด้วยความเข้าใจที่ผิดพลาดทำให้
อ่าใส่กันเข้าไป
ไฟมันไม่ออกอย่างที่เขาคิด
อ่า
ไฟวิ่งสองทางวิ่งผ่านไดโอดก็วิ่งผ่านแผงทำให้
อ่า
กระแสมัน double
อ่า
ครับ
เอางั้นผมถามใหม่ไอ้ไดโอดบิดตัวเนี้ย มาใช้กับกิจกรรมของเอ่อเมื่อกี้เรา on และ off grid เป็นไรไหมฮะ
ครับ off grid เป็นไรไหมต้องดูว่าส่วนไหนของงานตัวอย่างเช่นไดโอด bridge ตัวเนี้ย
เอามาบายพาสนี่แหละ
จริงๆเขาเอาไปไว้กับเครื่องชาร์จไฟ ต้องอธิบายก่อนว่า ถ้าเราเห็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะเอาตัวไดโอดเนี่ยไปใช้งานเพราะว่าไฟจะไหลผ่านฝั่งเดียวเพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่
ฮะ ครับแต่เดินที่ทางเดียว
ใช่มันเป็นงานประเภทนั้นแต่ทีนี้เขามาประยุกต์กัน
ครับ อ่า
ถ้ามาประยุกต์เพื่อขนานแผงหรือว่ามาขนานแบต ไฟมันก็จะไม่ผ่านนะ หลักการของตัวการเดินของไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อขนานแผง
มันจะวิ่งไปทางที่ความต้านทานน้อยที่สุด
ความต้านทานน้อยที่สุดนะ
น้อยที่สุด ตัวอย่างนะครับ Surge Protection
อ่า
Surge ดี ซี ละกันนะฮะ อธิบายง่ายหน่อย
อ่าอ่า
Surge A Surge ดี ซี เนี่ย ปกติเนี่ยเราจะต่อคอมไว้นะครับ เวลาแผง พี วี ลงมาทำงานผ่านอินเวอร์เตอร์
อ่า
เราจะต่อคอมไว้
อ่า
ไฟจะผ่านเบรกเกอร์จะไม่ผ่าน surge
ไฟจะผ่านเบรกเกอร์ไม่ผ่าน surge นะ
แล้วเมื่อไหร่ที่เกิดฟ้าผ่า
ครับ
โวลต์สูงมากๆวิ่งมา มันจะผ่าน surge แทนโดยที่ไม่เข้าเบรกจะเข้าเบรกเกอร์น้อยกว่าวิ่งไป surge แล้วเพื่อลง ground สาเหตุคุณสมบัติของตัววาริสเตอร์ที่อยู่ใน surge เนี่ยเป็นตัวเหนี่ยวนำไฟฟ้ายิ่งยวด
อ่า ครับ
ก็คือณภาวะปกติ สภาพปกติ กระแสปกติจะเป็นตัวต้านทาน
ครับ
ไฟก็จะไม่ไหลมา มันจะวิ่งไปทางเบรกเกอร์ก่อน
ครับ
แต่ถ้าเจอโวลต์สูงๆ มันจะกลายเป็นตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดทันที นำไฟฟ้ายิ่งยวดหมายถึงว่ากลายเป็นตัวนำไฟฟ้าที่มากกว่านำไฟฟ้าปกติ
ครับ
เมื่อจะวิ่งทิศทางของกระแสก็จะวิ่งมาทางนี้ แล้วก็ลง ground ไป
ครับ
ตัวอินเวอร์เตอร์เราก็จะไม่เสีย เขาถึงต้องใส่ surge ด้าน เอ ซี และ ดี ซี เพื่อสาเหตุนี้เพราะว่าเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยน
อ่า
surge ซึ่งมีราคาถูกกว่าเปลี่ยนง่ายกว่า
อ่า ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ ว่า Surge Protection คืออะไร ก็คืออุปกรณ์ป้องกัน เครื่องใช้ ความเสียหายที่เกิดจาก ฟ้าผ่า
ครับ
นะครับไม่ใช่อุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่านะครับเพราะว่ายังไม่มีนะครับอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าถ้ามีแล้วบอกผมฮะผมจะพาไป ที่ นาซาเพราะเขาต้องการอุปกรณ์ตัวนี้
อืม
ดังนั้น Surge Protection เนี่ยเรียกว่า Surge Protection เนี่ย คืออุปกรณ์ป้องกันความเสียหายที่เกิดจากฟ้าผ่าให้เข้าใจตามนี้ครับนี่คือความถูกต้องครับ สำหรับช่วงนี้ผมกะว่าผมคิดว่าจะพูด สั้นนิดเดียวแต่ปรากฏว่าเนื้อหาสำคัญทั้งนั้น เนื้อหาสำคัญก็คือเนื้อหาที่จะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตทั้งท่านผู้ชมและฝ่ายช่างและก็ เจ้าของบ้านนะครับคุณการุณมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ต้อง นิดหนึ่งว่า
อ่า
อุปกรณ์พวกนี้เราอย่าไปประหยัดมันฮะ
ครับ
เพราะว่าอย่างฟิวเองสำคัญนะฮะ
ครับ
ฟิวเองเวลาถ้าเราติดตั้ง on grid ก็ตาม ฟิวด้าน on grid ฝั่ง พี วี ต้องใส่
ครับ
ถ้าเป็น off grid ฝั่งแบตต้องใส่ ฝั่ง พี วี ต้องใส่
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้ load ใช่ไหมฮะ ถ้าถ้า off grid อะถ้าเราใช้ load เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราใช้อุปกรณ์พร้อมกันหลายตัวเยอะหรือน้อยแค่ไหน
อ่า
แต่เวลากระแสที่มันถูกดึงจากแบตเตอรี่ออกมาเนี่ย ถ้าผ่านฟิวเนี่ย ฟิวจะขาดก่อน
ครับ
อ่าพอนึกภาพออกไหมครับสมมุติเราใช้หุงข้าวเสร็จเรารีดผ้าด้วย แล้วเราก็เปิดแอร์ด้วย
ครับ
พอทีนี้กระแสที่มันผ่านดึงไฟจากแบตเยอะๆเนี่ย ถ้าฟิวส์เราจำกัดไว้ ตัวอย่างเช่นจำกัดไว้ ห้าสิบ แอมป์
ครับ
ถ้าเราใช้เกินปุ๊บฟิวส์จะขาด บางครั้งเบรกเกอร์ตัดไม่ทัน ที่เราเห็นบางทีทำช่างติดตั้งเนี่ย เบรกเกอร์ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง ฟิวส์ไม่ใส่เลย
ครับ
โอกาสสินค้าหรือว่าอุปกรณ์เสียหายสูง พออุปกรณ์เสียหายช่างก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เสียค่าอุปกรณ์ในการติดตั้งใหม่
อ่า
เสียเวลาลูกค้าเสียเวลาไม่ได้ใช้ของบางทีบางคนเดือดร้อน
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลเนี่ยฮะ ก็ไม่คุ้มละ บางครั้งเราติดตั้งอุปกรณ์ครบครบทีเดียวปลอดภัยกว่าออกปลอดภัยผู้ใช้ ปลอดภัยช่างด้วย เวลาแก้ไขงานหรือตรวจสอบงาน
ครับ
ครับ
งั้นช่วงสุดท้ายละสำหรับในช่วงของเรื่องแผง
ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาสัมพันธ์แผงหน่อย
ครับ
ว่าแผงยี่ห้ออะไรเกรดอะไรอะไรเงี้ยจากโรงงานที่ไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ฮะ
ครับ อ๋อได้ครับ
ฮะ
ก็ปัจจุบันนะฮะอาจารย์ให้โอกาสของเราเนี่ยทำตัวโซลาร์แลนด์อยู่นะฮะ
ครับ ฮะ
โรงงานจะอยู่ที่วูซี
ฮู้ซีนี่อยู่ตรงไหนของประเทศ
วูซีเราก็เลยเซี่ยงไฮ้ไปหน่อยหนึ่ง
เลยเซี่ยงไฮ้ก็มาฝั่งตะวันออกกันนะฮะ
ใช่ใช่
ฝั่งมาทางญี่ปุ่นมาทางนี้ละ
นั่งรถไฟความเร็วสูงก็น่าจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
จากจาก
จากเซี่ยงไฮ้
อ๋อจากเซี่ยงไฮ้
ครับ
ไอ้ความเร็วสูงนี่สองร้อยกว่าหรือสามร้อยกว่าต้องถามเงี้ย
ประมาณสองร้อย
สองร้อยนะฮะเพราะผมนั่งสามร้อยมาแล้ว
สองร้อยกว่าครับ อืมใช่ใช่เร็วมากเลย
<laughs> อ๋อฮะ
แล้วก็ที่โรงงานก็จะเป็น full auto นะครับ ก็คือผลิตใช้คนน้อยมาก ในรายหนึ่งเจ็ดคนแปดคน
อ๋อ
ครับ
เอ๊ะโรงงานจริงๆแล้ว manless ไม่มีมนุษย์เลยนี่มีไหม
ปัจจุบัน
ไอ้ที่เขาพูดกัน manless หรืออะไรสักอย่างเนี่ยหรือ no man หรืออะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย
ปัจจุบันถ้าเป็นธุรกิจตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
ฮะ
ยังไม่ถึงขั้นศูนย์คนนะ
เหรอฮะอ๋อ
ยังใช้คนอยู่ฮะ
มันใช้อยู่ขั้นไหนฮะผมดูเห็นไอ้การตรวจก็ไม่ใช้สายตามนุษย์แล้วนี่
ปัจจุบันที่ผมเห็นอยู่ยังจะไอตรงในส่วนของ
ใช้สแกนแล้ว
การเชื่อมเซลล์ระหว่างแถวอะยังใช้คนอยู่แทบทุกโรงงานเลย ยังไม่เห็นว่าโรงงานไหนจะใช้เป็น full auto สำหรับการเชื่อมระหว่างแถวของเซลล์นะฮะ อืม
อ๋อ
ครับตรงส่วนเนี้ย
สุดท้ายใช่ไหมแถวของเสร็จ
ใต้ตรงสุดท้าย
อ๋อสุดท้าย
แล้วก็การประกอบ junction box ก็ยังใช้คนอยู่เพราะว่าการดึงตัวบาร์เข้ากับ
อ๋อ
junction box
อ๋อ
ตรงเนี้ยฮะยังใช้คนอยู่อืม
ยังใช้คนอยู่
ส่วนกระจกส่วน back sheet ส่วนขอบ เครื่องจักรหมดละ
เพราะเห็นดูดมาวางอะไรกัน
ใช่ดูดวางดูดวางหมดอืมครับ
ครับ ครับเท่านี้นะฮะ
เท่านี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่อง แผงโซลาร์เซลล์หรือเรียกว่า โมดูลหรือจะเรียกว่า แผงนะครับก็คือหมายความถึงแผ่นนี่แหละก็จบเท่านี้คือแผงเนี่ยผลิตไฟได้แล้ว
ครับ
เราก็มากักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ทีนี้ก่อนจะกักเก็บเข้าแบตเตอรี่เนี่ยเรามีการควบคุมสักหน่อยหนึ่ง นะครับ
ตัว charger เองนะครับผมนำตัวอย่างมานะครับเราเริ่มจากตัวเล็กสุดก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวเล็กสุดเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ charger ไฟถนนจุดเด่นคือมันสามารถที่จะทำงานอัตโนมัติ ก็คือพอพระอาทิตย์ตกดินปั๊บ โหลดตรงด้านรูปหลอดไฟตัวนี้ก็จะติด พอเราเริ่มชาร์จแบตเติมแบตไฟเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น แผงก็อยู่เท่าเดิมของมันใช่ไหมฮะ กระแสก็จะไหลน้อยลงน้อยลง จนถึง สิบสามจุดแปด ที่เราตั้ง กระแสก็จะมาแค่ หนึ่ง แอมป์หรือ ศูนย์จุดห้า แอมป์เท่านั้น
กรณีนี้ทำให้เราเปลืองไฟหมายความว่า เออผลิตได้เยอะแล้วมาชาร์จน้อยอะไรไหมอย่างนั้น
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
มันถึงเหมือนกับว่าเราต้องออกแบบระบบให้ดี พอเราใช้นิดนึงแล้วเติมนิดนึงแล้วเติมเนี่ยอายุงานจะยาวมาก
อ่า อ่า
ความแตกต่างถ้าเราใช้ครึ่งหนึ่งหรือใช้จนเกือบหมดแล้วเติม
อ่าใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเขาบอกแบตนี่
แปดสิบเซนเลยอืม
ใช้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
ก็เหมือนที่เราอธิบายกันเมื่อสักครู่นี้ ถ้า แปดสิบ
ฮะ
ปุ๊บแผงมาสมมติแผงมา หก แอมป์มันก็จะเต็ม
ว่า
หก แอมป์เลยนะ
ฮะ
แล้วถ้าระบบมันใหญ่ล่ะ ถ้ามา หกสิบ แอมป์ล่ะ